สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับ ผลหวยลาวพัฒนาของเรานะครับเมื่อ 22 ตุลาคม 2563 นะครับ ก็หลุดไปนะครับเนาะทุกท่าน ผลออกมานะครับบน 996 นะครับล่าง 99 นะครับ มาเลขเบิ้ลนะครับเนาะ แนวทางที่ผมวางไว้เลขเด่นและ97ก็หลุดไปนะครับ ก็ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับ เรามาสู้กันต่อนะครับนะทุกท่านนะ ลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนานะครับประจำวันที่ วันจันทร์ใช่ไหมวันที่26นะครับทุกท่านนะ26 เดือน 10นะครับ เลขเด่นนะครับท่านผู้ชม ผมก็วางเลขเด่นนะครับ6และก็0นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับดูเป็นแนวทางนะครับ ช่วงนี้เราพัฒนาเราก็มีเข้าไม่หลุดนะครับก็ ให้ดูเป็นแนวทางนะครับนะ ตัวเจาะนะครับทุกท่าน ช่วงนี้หลุดบ่อยก็ เจาะให้5ตัวนะครับทุกท่านนะ หลักละ5ตัวนะ ผมให้เป็น6 7นะครับ68นะครับ63นะครับ61นะครับ และ62นะครับทุกท่าน07นะครับทุกท่าน08นะครับ06นะครับ โอ้ทุกท่านพูดผิดนะครับ03นะครับนะทุกท่านนะพูดผิด01นะครับทุกท่าน และ06นะครับทุกท่านเนาะ ลาวพัฒนานะครับเลขเด่นนะผมฟันให้6นะครับทุกท่านนะ สำหรับ วิ่งในรุ่นนะครับทุกท่าน2ตัวนะครับผมฟันให้6 7นะครับ6 8นะครับ และ63นะครับทุกท่าน08นะครับ03นะครับ และ01นะครับทุกท่าน เลข3ตัวนะครับผม เพิ่มมาเป็น6ชุดนะครับทุกท่านนะเผื่อ ลาวพัฒนาเราจะได้แตก3ตัวกันบ้างนะครับ ผมให้เป็นนะครับ8 6 7นะครับทุกท่าน8 6 8นะครับ8 6 3นะครับ808นะครับทุกท่าน803นะครับ801นะครับทุกท่าน ผมก็ขออวยพรให้ ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับ ถูกหวยรวยๆนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ